วิธีการสั่งเครื่องจาก Tik t o อกการสั่งซื้อเครื่องผ่าน t i k t o อกสามารถสั่งซื้อผ่านไลฟ์สดก็ได้หรือว่าผ่านช็อปโดยโกงก็ได้โดยทั่วไปวิธีการสั่งซื้อทุกคนจำต้องมีเบอร์ไทยออนไลน์ก่อนเด้อจึงจะสามารถเบิ่งไลฟ์สด Tik t o อกหรือว่ามีช็อปขึ้นมาแบบนี้ถ้าว่าของภัยที่ต้องการสั่งซื้อเบอร์ไทยแมนสามารถเซตสอบถามออนไลน์แอดได้แอดก็มีขายให้พร้อมถ้าโทรศัพท์ของภัยที่มี t i k t o อกช็อปแบบนี้ ขึ้นมาแบบนี้สามารถสั่งซื้อเครื่องได้ปกติเลยก่อนที่วานจะไปสั่งซื้อเครื่องจาก TikTok ตแอดจะขออธิบายแต่ละขั้นตอนในฟังก่อนขั้นตอนที่1ซึ่งจะเป็นขั้นตอนการเพิ่มที่ยูซึ่งมันจะเป็นสิ่งสําคัญในการสั่งซื้อเครื่องจากไทยมาลาหรือว่าจากจีนมาลาและขั้นตอนที่2ก็จะเป็นขั้นตอนการค้นหาสินค้าบวกกับการตรวจสอบหันค่าและเพิ่มสินค้าเข่าตาและขั้นตอนที่3ก็จะเป็นขั้นตอนการชาระเงินและขั้นตอนที่4 ก็จะเป็นขั้นตอนการติดตามเครื่องมาฮอดล้าบวกกับวิธีไปเอาเครื่องแอดจะขอแนะนํำวิธีการเพิ่มทีวีกันก่อนสําหรับการเพิ่มทีวีแอจะขอใส้ขนทรงของมีไซในการเพิ่มทีวีวิธีการเพิ่มทีวีหลังจากที่ว่าเข่าติ๊กตอกแล้วกดที่เมนูบอนคําว่า shop บอนี้แล้วกดทีที่อยู่ของฉันหลังจากนั้นกดทีเพิ่มที่อยู่ใหม่หลังจากนั้นก็ให้ไปเอาที่อยู่มาใส่ได้เลย แอดได้แดชทสอบถามบริษัทมีไซแล้วแอดทักไปว่าสบายดีคอทีอยูหับเครื่องไทยมาลาวได้เจ้าเพิ่อนก็ทรงเป็นหูปให้แอดมาเป็นแบบนี้เลยแอดก็ได้พิมพ์เอาและก็ได้ทรงคืนให้เพิ่อนไว้แบบนี้ทียูฮับเครื่องมีไซเพิ่อนจะมีอยู่3บอลบอลที่1ก็จะเป็นบอลข่าววันของคายบอลที่2แมนนครพนมและบอลที่3แมนมุกดาหาร แอดได้พิมพ์ทียูทั้งหมดคืนไลกอได้ส่งคืนให้เพื่อนแบบนี้เลยใครที่อยากได้ทียูแบบตัวพิมพ์แมนแอดจะเอาไปทีกล้องยูทูบให้เด้อเพื่อที่จะบริพิมพเติมแอดของในน้ากนวาถ้าภายทียูนคอนหลวงขึ้นไปหาภาคเหนือแมนให้ใสสาขาหนองคายเลยและถ้าหากว่าภายทียูภาคใต้ให้ใสสาขาของนครพนมหรือว่ามุกดาหารเด้ออันนี้แอดอยูนครหลวงแอดจะเพ,พิ่มทียูมีไสให้เพื่อนหามยูนหอนองคายเพื่อส่งมานครหลวงถ้า ถ้ากรณีผู้ใดที่ยูจำประางก็สามารถเลือกใส่เลยว่าจะเป็นของมุกดาารหรือนครพนมก็ได้ซึ่งติดแอดทรงคืนในเพื่อนก็จะเป็นทีอยู่ของแต่ละสาขาอยู่ฝั่งไทยหลังจากที่ได้ทีอยู่แบบนี้แล้วต่อไปก็จะเป็นการเพิ่มทีอยู่ใส่ติ๊กตอกเดี๋ยวแอดจะขอ copy ทีอยู่เทอรตูก่อนแล้วจะขอ copy เอาซื้อเพื่อนไปวางก่อนไปวางบนห้องนี้ห้องซื้อจริงแอดขอย้ำว่า อันนี้ซื้อหมายถึงผู้หับแทนเฮาก็คือซื้อของมีไซสเขาจะใส่ของมีไซสเอ็กซ์เพรสไทยลาวโบเมนซื้อเฮาเดอร์ต้องเป็นซื้อขนส่งหลังจากนั้นกลับไปก๊อปปี้เบอร์โทรศัพท์ของมีไซสมาวางใส่บอลเบอร์โทรศัพท์แบบนี้โบเมนเบอร์เฮาต้องใส่เบอร์ผู้ฮับแทนเฮาอยู่ฝั่งไทยส่วนบนนี้แมนให้เลือกที่หนองคายเลือนลงลุมก็จะเห็น,หนคําว่าน้องคายแล้วให้เลือกที เมืองหนองคายเลือกที่รหัสไปรษณีย์3ส0 0นี 300, 000, ก็จะได้ประมาณนี้อันนี้แอดเอาลงมาที่สาขาหนองคายแล้วสาขานองคา,า,ายก็จะส่งต่อมาให้เฮาอยู่ฝั่งลาวนั่นหมายความว่าเฮาจำเป็นต้องได้แจ้งระบุชัดเจนว่าจะลงสาขาใดและลงส่งให้ผู้ใดก่อนอื่นเม้นให้กลับไปก็ปี้ที่อยู่รายละเอียดเพิ่มก่อนแล้วให้ลบบนคำว่าอำเภอเมืองหนองคายจนหอด C300 เพราะว่าแอดได้เพิ่มบางกี้นี้เป็นชีห้อยแล้วหลังจากนั้นอปปีสเฉพาะ208ทั้งหมดแบบนี้เลยแล้วไปวางบน t ิ t t อกให้วางใส้หองนี้แล้วให้เขียนภาษาไทยทั้งหมดเลยเด้อส่งต่อแล้วให้ใส่ซื้อเฮาก็คือผู้หับตัวอย่างแอดซื้อบันหอมแอดก็จะใส่ซื้อบันหอมซึ่งซื้อเมนจะให้ใส่ซื้อพยังเดียวหรือว่า2พายาง เพราะว่า้าส่ไลายมันจะเน้ยาวาเกินไปหลังจากนั้นให้ส่ใหม่เลขโทรศัพท์ของเขาเลยเลยแต่ต้องเป็นเบอร์ทีลินวอตแอปพอมเดอร์ onder, และก็เป็นเบอร์ทีลงทะเบียนกับแอปของมีไซส่วนวิธีการลงทะเบียนแอปมีไซเดี๋ยวแอดจะเหตสอนไว้ในวิดีโอถัดไปหลังจากที่ใซเข้ามาส่งต่อตามด้วยชื่อของเขาเบอร์โทรของเขาแล้วให้ใส่รหัสสาขาส่วนรหัสสาขาตัวน,นี้เมนต้องไะเบิดเบิ่งว่ารหัสสาขาบนเที่ยวจะลงนี่อยู่ไสหรือ สามารถไปเบิงไฟล์แอดจะเอาอัปโหลดมาให้สามารถไปค้นเบริงได้เลยเด้อแล้วสําหรับบอลคําว่าเมืองก็จะเป็นเมืองที่สาขานั้นอยู่ของสาขาสะพานทองอยู่เมืองศรีสัตนาแอดจะเขียนหย่อเขียนเมืองกับเขียนตอมอแล้วต่มด้วยศรีสัตนาคขอแขวงนะครหลวงประมาณนี้เลยถ้าหากว่าเฮาโบเขียนคําว่าทรงต่อต่มด้วยสาขาก็กคือถ้า,ากรณีเฮาโบมีที่อยู่แบบนี้รายละเอียด แล้วมีไซฮับเครื่องให้เขาอยู่หนองขายแล้วควรจะบอกหูส่งมาบานไดสชงให้ผู้ใดมาอยู่ในลาวเนาะดังนั้นให้ใส่รายละเอียดแบบที่แอดแนะนำมาเลยเดอ้อสำหรับรหัสสาขาบ้านเมืองสามารถสอบถามสาขาที่อยู่ใกล้บ้านหรือค้นหาผ่านเฟซบุ๊กได้หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วทีอยู่พร้อมส่งต่อแบบรายละเอียดแบบนี้แล้วหลังจากนั้นให้ก๊อปปี้ทั้งหมดตัวนี้มาวางใส่ห่องนี้ได้เลยแล้วกดทีตั้งค่าเริ่มต้น แล้วกดทีบันทึกก็จะได้ที่อยู่ของมีไซ์เพิ่มขึ้นมานั่นหมายความว่าการเพิ่มที่อยู่ก็ได้สําเร็จแล้วสามารถสั่งเครื่องได้ปกติเลยถ้าหากว่าภัยที่เข้ามาเบ่งวิดีโอนี้แล้วเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ชัดเจนเข้าใจง่ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกําลังใจให้แอด,ดเดอร์